ทุกท่านสังเกตเห็นชุดสีฟ้าอยู่กลางทางนั้นบอกอันนั้นจะแมนเป็นจุดทำอิฐนวทีมีการแต้มสีฟ้าของสถานีบีที่ที่กำลังดําเนินการก่อสร้างอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นสถานีทำอิฐที่มีการก่อสร้างแล้วก็เป็นสถานีวิทที่มีการแต้มสีฟ้าและกกามีการแบ่งเส้นเขาะจะเห็นเป็นแล้วของเส้นทางอยู่เครื่องกลางไปเลยอันนี้ก็คือเขาเบิ่งจากภาพมุมสูงอยู่ที่ประตูไซสั้นที น,นเองทุกท่านจะเห็นมุมของตัวเมืองหนะขาข้อลองมงจฉาเพิ่มเติมเนาะนอกจากนี้เขาก็จะเห็นวิวชีวทัดอ้อมหอบในขอบเขตพื้นที่แถวนี้เขาก็จะเห็นว่ามีเส้นทางแบงออกจากนี้ไปเนะเาะออกไปใส่สีบุญืองแล้วก็มีเทเป็นตึกอาคารสูงๆต่งตงตงางๆภายด้านในขอบเขตใจกลางของตัวเมืองของเขาเลยเนาะถ้าว่าท่านอยากจะเห็นมุมแบบนี้เนาะห้มาขึ้นอยู่ที่ประตูใส่สั้นทีหกเขาก็จะแน้เห็นาทางด้านอากาศจะแมนเป็นของเรือวา่า พระธาตุหลวงมิจจันทร์ล้กกาจะแมนเป็นหอสภาแห่งชาติเนี่ยเป็นเก้าอ้ผู้ทุกท่านมือที่ข้าพเจ้าซีไปหันพะธาตต่อมาทางด้านนี้นี่ฝาทางด้านนี้จะแนเห็นฝงโขงแหมเหมืองแข่งเวียงจันทร์นั่นเองทุกท่าน,นเห็นปะโดนๆขึ้นมาเท่านึงเนาะก,ก็จะเห็นนโอ้มันกะประทัมาตรานเลยนะท้าวาโดยรวมแล้วตึกอาคารบ้านเมืองของเฮากะถือว่ามีการปรับปรุงแล้วก็มีการ เติบใหญ่ขึ้นมาติ๊กนวะกนมีการก่อสร้างอาคารใหม่ปรปับปรุงใหม่เลยๆเนาะจากที่เขาเคยเห็นแต่ก่อนนะก็คือจะมีตั้งแต่อาคารของเมืองแท่งเนาะที่สูงเด่นในขอบเขตนี้แต่ว่าปัจจุบนันนี้เขานี้ไปเห็นพุแล้วทา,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 างด๊าน,น,นก็จะแมนเป็นปศูนย์การค้าลาวไอติดทา,างด้าน,นั้นก็จะแมนเป็นเขตสศรธิีพิเศษบึงพัดหลวงถัดต่อมาทางด้านี้อันนี้จะแมนเป็นสํานักง,งานปกครองนคะรหลวงเนะเพิ่นม,มีการ ปรับเปลี่ยนประตูเข่าใหม่นะเพื่อนใจเหตุมาในทางด้านของป่นนามาเข่าทางประตูสายพินน์อตะกอนอนะ่ะทางนี้จะเป็นส่วนทางด้านหลังทางด้านหน้าจะแมนอยู่ที่ถนนหนองบอนพุนเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยน,สนเส้นทางใหม่และถ้าต่อมาอันนี้ที่ลูกค้าเห็นเป็นเดิน,ดนกว้าวงนี่จะแมนเป็นส่วนพาขยายเนาะของส่วนสาธารณะเนอแต่กอนอะ่ะทางจุดน,นี้มันจะเป็นอาคารของกระทรวงยุติธรรมอ่ะแต่ว่าปัจจุบันนี้เพื่อนได้ง่ายอาคารหม่ออกไปอยู่ที่ถนน ลิขิตซิปเนาะบ้านนวลสะอาดกันแล้วนะปัจจุบันเพื่อนกับปักเปี่ยนให้เป็นส่วนขนายเนาะพื้นที่สีเขียวติดก,กันกับประตูใสใเป็นประมาณนี้ความสวยงามนะหลังจากสร้างสำเร็จแล้วกลายเป็นบอนจอดรถทางด้านนั้นก็จะเป็นห้องน้ำสาธารณะที่ใหญ่เลยเนาะอยู่ใจกลางเลยมีบอนจอดรถเพิ่มเติมแล้วถัดต่อมาทุกท่านนี่เนมมาทางด้านนี้เขาก็จะเห็นในส่วนของทางนั้นตึกนี้ฝากทางด้านนี้ก็จะเป็น ของภาคสันนี่เนาะนี่นี่ทางด้านนี้จะเนีนเป็นคอนโดแล้วก็เป็นที่พักเนาะของอันเวียงจันทไลนเซ็นเตอร์เนาะตัวนี้ฮะนะตึกสูงซเป็นตึกอาคานแฟร์นี่นะตึกสูงนี่ไลเซ็นเตอร์แต่ว่าของภาคสันจำเนมยนเป็นสีส้มๆนี่นี่ฝากทางด้านนี้นะครูขานนี่สีส้มๆนี่อันนั้นอ่จะจำเนีนเป็นศูนย์าการค้าเวียงจันทร์เซ็นเตอร์ภาคสันไลน์เซ็นเตอร์เนะาะถนนอ่า ทุกดวงประลานเนาะทางด้านนี้เกือบลืมได้นี่ทุกค่ะเนี่ยถัดต่อมาเขาก็จะมาเห็นในฝั่งทางด้านนี้นี้เดี๋ยวจะให้ลูกค้านยางมาเบิ่งจุดที่เป็นไฮไลท์เลยนี่นี่นี่ถนนลานสร้างอ่าถัดต่อจากนี้ไปเนาะก็คือนับตั้งแต่อ่าเพิ่นยืนกลางคันห่มมาแหละลูกค้าเนาะไปจุดฮอตทำเนียบประธานประเทศคุณน้องอันนั้นก็คือจะแมนเป็นถนนลานสร้างเลยลูกค้า คือจะสั่นเลยไปนถนนที่ซื้อเนาะแมนเลิมจากจุดนี้ไปเขาก็จะเห็นดอกไฟสองทางทางเนาะเป็นถนนทีวากว้างในในนครหลวงของเขาคือว่ามีถนนเส้นนี้เส้นเดียวนะทีว่าซื้อแล้วก็กว้างแล้วก็สวยงามเนาะเป็นถนนใจกลางเมืองที่แท้จริงเลยฝากข้างด้านนี้เขาก็จะเห็นเป็นตลาดเ้านี่เนะะาะหลังคาสีเขียวนี่เป็นตลาดเ้าวัดท่าฟุนถัาต่อไปผู้หลังคาสีหยานสมสมพูดก็คือจะแมนเป็นคานไม่เนาะของ หงหมอมะหูวสดเนาะติดกับแขวงของเลยฝากทางการด้านนี้แถ้าต่อมาเนี่ทางด้านนี้ก็คือจะแมนเกี่ยวกับธนาคารต่างๆเนาะของกุ้มบริษัทต่างๆก็คือฝากของทางด้านนี้นี่ทางด้านนี้เลยบรรยากาศในนครราชสีมาของเขาที่เนียมไปเห็นสายผูู้้เนาะก็คือจะแมนติดกันกันกบทงอยอยางแขวงเวียงจานรเนาะเ <laughs> มืองสนาคามติดกับจังหวัดเลยจังหวัดเลยและกันเมืองอย่างเกาะ เสียงค้านเนาะทางด้านคุณเขาจะเห็นเป็นสายฟูออกทางด้านคุณเลยเห็นเป็นแดงๆอาคารแดงๆนี่ก็คือแม่ของลาวทรคมเนาะองค์การสรํานักงานของลาวโทรคมนี้ใหญ่ตึกระดับน,นี้เขาจะเห็นมีโยนขึ้นโยนลงทางด้านนั้นก็คือจะแม่นแถวเมืองสีโคตรตะบองทางด้านนั้นเขตท,ทางด้านนี้อาคารก็คือว่าเพิ่มขึ้นหลายเลยทุกคนเออบบได้ขึ้นมาด่วนแล้วบบได้เห็นอันนี้ก็ถือได้ว่าเห็นมีการเพิ่มขึ้นของตึกอ,อาคารนี่เดี๋ยวมาเห็นในซัดจีนแมนฟ้าตองทางด้านนี้เด้อ อย่างยางมาเบิ่งทางมุมทางด้านนี้นี่อันนั้นก็คือก็นารมีการปรับปรุงมีการเพิ่มขึ้นมาอีกเนี่ยตึกสูงๆนาะทางเขตนะคอ็เมนเป็นอาอาจจะเมนเป็ี่ยนหงแฮมของทางจีนเนาะโอ้ถูกคนแอมเห็นแก่ไก่โอ้ในละกำลังมีการสร้างอยู่คุณเนาะนี่นี่ทางด้านนี้มุมทางด้านนี้แถวๆนี้ ถ้าเขาเบ่งจากพื้นดินเขาอาจจะเจบ่งจะพบเห็นมีการเปลี่ยนแปลงพอเท่าใหร่ก็จะเห็นว่าเอมันก็จะมีอย่างหลายพอใไหนะแต่ว่าเขาขึ้นมาเบ่งภาพมุมสูงแล้วเออมันก็มีการปรับปรุงแล้วก็มีการเพิ่มขึ้นอยู่ได้ผู้ทานเนาะนทางด้านนี้อแนวพุ่งพ้นไปเห็นเห็นตึกทา,า,า,างด้านนั้นพูดว่้ทางด้านนั้นแล้วก็เห็นมีปลาพูดว่า,า,าปลาเขียวๆนก็จะแม่นเป็นสนามกอบของดอนแดงเนาะทางด้านนั้นนะหางฟางทางด้านพู้นก็เลยเตือนทางด้านนั้นเนาะ อันนี้ก็คือะแม่นเป็นมุมสูงสุดของประตูไซนี่ถ้าเอาแหนมลงจากลุมนี้ไปก็จะเห็นเป็นส่วนเดินหญ้าเนาะที่เพื่อนมีการปรับปรุงใหม่เพื่อนได้นาเอาต้นไม้ที่ออกไปแล้วก็ต้นดอกเข็มแดงออกไปเนาะก็จะเห็นเป็นเพื่อนจะสร้างเป็นสวนดอกไม้ตามฤดูกาลเนี่ยเป็นประมาณนี้แล้วทุกท่านเนมเห็นดรถจมโบท่นบ่จุดนะนะอันนั้นจะแมนสถานีบ r อาร์ทีนทุกท่าน น,น,นี่บอลขึ้นบอลลงของ BRT ทตะอานชุดของประตูใสถ้าตอนนั้นไปกระแมนของการช่วงกสิกรรมบเลปาม่แล้วก็จะแมนเป็นโยนยุทธาธิการแล้วขนทรงเนาะ,ะทางด้านหลังของ BRT นั่นเองอันนี้มุมทางด้านสูงเนาะ,ะทางด้านสูงให้ผ่านได้เห็นกันก็จะเป็นประมาณนี้ในปัจจุบันนี้ ซึ่งประ,ประตูไสนี่มันจะมีทางมดอยู่7สั้นราทานตะว่าสั้นที่7มันจะเป็นจุดเทิงเลยแหละแต่ว่ามันจะเป็นเฮายางขึ้นไปประมาณนี้เนาะมันก็จะมีความอันตรายแน่แต่ว่าปัจจุบันนี้มันเกิดจากโบได้ให้ขึ้นไปแล้วนะทางด้านเทิงของประตูไสนั้นมันจะเป็นเจเกี้ยวขึ้นไปประมาณนี้เนาะจะโบได้ขึ้นไป,ปไขัดเอาไว้เดี๋ยวลงไปเบิง้งทางด้านลุมเติมเดทุพานมันจะเห็นได้ว่าในปัจจุบันนี้เนาะ การที่เขาจะมามาเที่ยวหาในนครหลวงมิจฉันมามาเที่ยวประตูไสเนี่ยมันโบเมนเรื่องยากเลยทุก่านมันเป็นเรื่องง่ายเลยเขาเมาา้าไงเพื่อนก็เปิดให้เขาขเขาถปงได้เศ้าจาัดฮอดจัดแรงเลยอันนี้จะเป็นเป็นสซ้ำชี้ห่านะฮะลุมลุมมาหน่อยหนึ่งลักษณะของประตูไสอย่างสิมันก็นจะมีเป็นเดินกุ้งไปประมาณเดือนลานกุ้งกงุกง้งทางด้านลุมกัดลายลายลายทัดๆไปอันนี้เขากท่านขาวเขาอยู่ลุมเขาเงี้ยขึ้นมาก็จะมาเห็น อันจุดแบบนี้เนาะอ่าที่อยู่ทางด้านข้างของประตูไซก็จะเป็นประมาณนี้เลยขับรถชมหูวจากเอื้อนนวานี่เพิ่นเอิ้นวายัางจะมีอยู่ทางทางมดทางยูซีทิดเลยาทางด้านทิศนี้ก็แมนนี่ทิศนี้ก็มีเนะาะยูซีทิดซีแจเลยแล้วก็จะเป็นจุดเครื่องกลางก็คือจะเป็นตัวนี้ที่เวลาเขาถ้ายืนทายหูบมาแล้วก็จะแนมมาเห็นยอดสูงสุดของประตูไซยูถึงพูนเนาะถึงพูนเลยที่เขาจะสามารถขึ้นไปได้ถึงอีกเนาะ เพราะว่าเจ้าขึ้นค่อยขึ้นแล้วยันเกิดความอันตรายเนาะสั้นที่เจ็ดนะะเพื่อนเลยกันเอาไว้เพราะว่าทั้งหมดมียู่ธสสั้นเขาขึ้นในฮอตตั้งแต่สั้นที่หกเท่าน,นั้นเองสัญ,ญลักษณ์ของสาวนครหลวงวิงจันทร์ก็คือจะเป็นประตูใสเอาเป็นสัญ,ญลักษณ์ของซาลาวเฮาก็คือจะแมนเป็นพระธาตุหลวงวิงจันทร์นั่นเองเนาะอย่าหานมันจะมีทั้งขั้นใดขึ้นแล้วก็ทั้งระลมเนาะนี่มันก็จะเห็นเป็น ลักษณะใบอ,อันนี้ใหญ่ๆ,ๆเยียวะแนมมาเกลนไก่ประมาณนี้มุมมองทางด้านถึงขึ้นมาด้านถึงพี่กะสำหรับคนลาวเนาะมันหาพันกีบราคาพี่ขึ้นมาพิ่มีการประปรุงหม่แต่ก็ยังมีคนมาขีดมาเขียนอยู่เนะาะโบักษาช่วยกันเลยพวกขีดเขียนกันนี่มันก็นจะเป็นการเล่าเรื่องาล่าเรื่องประวัติของ สถานที่ท่องเที่ยวอ,อ,อยู่ในลาวเขาจังซีเนาะรวมถึงหหตของประเภทนี้วัฒนธรรมการนกายและก็สถานที่ท่องเที่ยวเ,เปิดกจะมีการรวบรวมเอามาอยู่นี่เราให้เขาได้เที่ยวชมกัน,น้ัตงเต้นเหนือจุดฮอตใต้เส้สนวัตถุจำประซักจังซีเราก็จะแมนเป็นสถานที่ที่คือของฮับเป็นมรดกโลกของเรา,เอา,เอาอีกหนึ่งแห่งแล้วก็มีอีกหลายสถานที่เพราะว่าจะเป็นจุดชมวิวภูผาม่านแข็ง คำมวลบอบอย่างสีเมืองวังเวียงประธหลวงม,มิจันอะไรอย่างาต่างๆพงไห,ห่เฮีนหลวงพระบางซาส่วนซาอยู่แข่งพงศรีบออย่างสีอันนี้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอ,อยู่ในลาวเฮาทีกระจายกระจายตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้ใลแล้เราเป็นพื้นที่ที่ว่าโอ้เฮาสามารถเดินทางไปได้เนาะปัจจุบันนี้การเดินทางมันก็จะบร่ได้ให้ความยุ่งยากแล้วเนาะขึ้นเหนือลงใต้ก็ถือว่าสบายขึ้นกว่าเต้าขึ้นกว่าเก่าและที่สําคัญคนลาวเฮาก็ยัง มีเกี่ยวกับสีไม้ไลายมือเกี่ยวกับการเฮททัตก,ก,กรรมต่างๆโดยเฉพาะแล้วคนเราเขาเป็นคนที่กินข้าวเหนียวอ่ากินข้าวเหนียวก็คือต้องมีการติบเขา้ามืนบอกการสานติบเขา้าการเฮทโคกการเท่านั้นก็ถือได้ว่าเขาเป็นมกักพบเห็น กันอยู่แล้วเนาะ,ะ,ะมีขายกันอยู่ในตลาดท่อไปมีไส้ตะกรอนก็คือจะไส้เป็นการเก็บอาหาร mm hmm. เก็บน้ำก็คือจะไส้เป็นไหอนตอมากก็คือจะแม่นเป็นหหินหนึ่งสิเป็นธงห,หินมีอยู่วันเดียวในสมบัเราก็คือมันอยู่ที่แขวงเสียงขวางเนาะหลักคือห้องฮับเป็นมรดุกโลกเวทีหอแเล้วถ้าว่าถึงวัฒนธรรมที่ของประเพณีการสืบทอดกันตั้งแต่อด,อดีตจนถอดปัจจุบันแล้วก็วัฒนธรรมกิจกรรมต่าง ก็คือยกให้ที่แขวงหลวงผ้าวางน้อเมืองมรดกของเฮานี่เองเนาะที่ขึ้นซื้อในความสวยงามของวัดวาอารามและก็การนุ่งกายการปากว่าวาจาต่างๆ งกให้หลวงพอบางแต่อยู่ในนครหลวงมิจฉาลของเขาสถานที่ท่องเที่ยวมันก็นจะมีหลากหลายเช่นกันเนาะบ่วเฉพาะตั้งแต่อยู่ที่ประตูไซสเป็นแลนด์มาที่สาคัญแล้วก็ยังมีวัดวารามชีเก่าเก่ 11, แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งลหลายสถานที่ตามเส้นทางในตัวเมืองเส้นทางประวัติศาสตร์เนาะพีเพนอนุรักษ์เอาไว้เพราะว่าจะไปเที่ยวพระราวังมิจฉาเนาะที่มีความสวยงามโดดเด่นเป็นพระธาตุที่วัยใหญ่แล้วก็เป็นสัญ,ญลักษณ์ของสาลาวเฮาอย่างซี่เนาะเพื่อนก็นจะมีการนาเสนอเอาสถานที่สําคัญในนครหลวงมจงจฉาของเขามาเสนอให้ทุกท่านได้เห็นว่ามีอันนดแ ที่เราสามารถไปเที่ยวชมได้แล้วก็ไปถ่ายภาพได้บอกว่าจ,จะเป็นพระหลงวิจยาพิธภัณฑ์หอปลาแก้วเนาะกกอยู่ใกล้ใกล,กลก้กระลังกันข้ามกับวัดศรีสะเกดนั่นเองพ่กก็จะมีการเรื่องเราสตอรี่ตั้งการสร้างตั้งในปีใดการบุรณะขึ้นมาในปีใดวัดองค์ตือ้อเป็นวัดเก่าแก่ลีสําคัญแล้วก็เป็นวัดที่แต่ก่อนพ่นก็ได้มีการสาบานตนกินน้ําสาบานตนก็คือจะแมนไปอยู่ที่วัดองค์ตือ้อวัดอินแปงที่ใกล้ๆกันเลยสิห่อค้าก็คือจะแมนเป็นจุด ที่เครื่องกาลางเราตัดกลุ่มกันกับประตูใสกับหอคคาเลยวัดเสียงควรก็คือว่าเป็นวัดทีพิิการเพิ่นมีการปั้นเกี่ยวกับศิลป พระพุะพทธศาสนาเนาะแล้วก็ทางอินดูการกระจจยกระจายกันก็นถือว่าปัจจุบันนี้เพิ่นมีการปรับปรุงแล้วก็มีการสร้างให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกหนึ่งจุดในนครหลองวิ่จัดแต่ออกจากตัวเมือ,อ,องเขางวิจัดไปก็ใช้เวลา40นาะทีเพื่อเลยทุกคนอยู่ทีเมืองหาดไสาฟองพูดเดทุกคนเนาะยู่ที่บ้านเสียงขวัญน,นั่นเองพิพิธภัณฑ์หาดแพร่ฟไฟลาวอย่างสิ่ก็ถือว่า ก็ได้เห็นและจากนั้นก็คืออาหารการกินการแต่งกายของแต่ละชนเผ่ามันก็จะมีความทีวาแตกต่างกันไปนับตั้งแต่เหนือจนฮอดใต้คือคนลาวฮอนี่เป็นคนทีว่า มีหลายหลายสนเผาเนาะลูกา้ารแต่อาหารการกินที่เด่นๆที่เขาหมักพบเห็นกันเลยตั้งแต่เหนือจนฮองต้นี่ก็เรื่องของข้าวเหนียวตำบหมักฮุงเฮดลาบเฮดปิ้งเฮดจังซีเนาะปิ้งไก่นี่ก็ถือได้ว่าึืนซื้อเป็นอีกหนึ่งเมนูอาหารเนาะที่นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวแล้วเพน่นก็ต้องได้สัมผัสแล้วก็อยากยิ้มล้องแต่ว่าการแตง่งปรุงแต่งนี่มันจะแตกต่างกันเนาะแต่ละ สไตล์ของการกินอันนี้ก็คือการนุ่งถือของแต่ละชนเผ่าที่แตกต่างกันอันน,น,ออาานี้จะเป็นเป็นของเผ่าอาคานี่จะเป็นเผ่าหญ่แล้วก็เป็นเผาที่เอาคอนข่าวจะได้ยินอยู่แล้วเนะมีืเสียงอยู่แล้วแต่ว่าชนเผ่าหญ่ของเราเ,ราเนาะเพิ่จะรวมว่ามีสชนเผ่าแล้วร่มแล้แล้วลลลถึงลเลเฮามงนั่นเองนะทุกท่านเนะาะฮะจะปีทีประมาณนี้เนาะในซันนี่เพิ่งจะมีการน,นำเสนอเกี่ยวกับเรื่องราวของของของประเพณีวัฒนธรรม อันนี้สันน้นเลยแต่ก่อนที่ยังพันได้มีการปรบปรุงนะพื้นที่แถวนี้จะกลายเป็นจุดที่เอิ่นว่าเพื่อนขายของที่ระลึกนั่นเองแต่ว่าเดี๋ยวจะลงไปในส่วนของสั้นลุมอีกตืมสั้นลุมนี้จะเป็นการเลา่เลาเรื่องราวสตอรี่ประวัตินของประตูไซที่ไปที่มาการก่อสร้างเป็นเท่าดหร่แล้ใส่งบป,ประมาณเท่าไหร่คมสูงเท่าไหแล้วไผเป็นค้นสร้างอย่างต่างๆอย่างซีเนาะเดี๋ยวไปเบ่งอยู่ในส่วนของสั้นลุมสั้นถัดไปเนาะ ย,ยังยังคงสั่งกับยังคงทานนะลายทา่านอาจจะถามว่าเป็นอย่างคนคือโบท้าสีนะประตูใสหักสาเไว้เนาะทางด้านนอกเขาจะเห็นได้ว่าเป็นสีปูนบัิทาสีเดี๋ยวเนานะมันเป็นปูนแต่ว่าทางด้านในนี่เพิ่นกันมีอาการทาสีใหม่เนาะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นสตอรี่ของประตูใสแล้วก็มีการเปรียบเทียบระหว่างมันเพราะว่ามันมีเป็นต้นแบบอันเดียวกันกับทั้งยูซีฟรังนั่นเองเลยทุกท่านนะอนุสาวรีย์ประตูไสเนาะ,ะเป็นต้นแบบที่มีความคล้ายคือกันนั่นเอง เป็นมีการสุ่มที่หยาบใส่หทางทรงของของทางด้านหน้าเนะแต่ว่าของเราเขามันจะมีเป็นฐานทางด้านทิงขึ้นไปอีกเลยใช่ไหให้ไม่ให,ให้มันเข้ากับความเปลี่ยนของคำว่าราวของเขาเอีกนะถ้าว่าเป็นฝรัลล่งเศสก็คือจะ,จะเป็นตัดเลยจนะเป็นตัดเลยเนาะแต่ว่าทางราวเขามันจะตัดยุ่งเนาะตัดแต่ว่ามันก็จะมีเทิงขึ้นมาอีกทั้งสามจอมันคือที่ขาพระเจ้าวาวไปนะเนาะมันมีอยู่ทาง,ทางยูซีทิดเลยทางด้านทิงน่ะนี่คือการก่อ,อสร้างของประตูซ้ายของเพลนอันนี้เป็นูฮกีเพิลน ภาพใหญ่เลยเนาะทีที่เพิ่อน,นาให้เขาได้เห็นเกี่ยวกับการสร้างของประตูใสในตอนนั้นมันก็จะมีสร้างแล้วมีการสะดุดในในช่วงหนึ่งอย่างที่หันนนี่ก็คือจะเป็นประมาณนี้เนาะอ่าสั้นนี่จะเป็นสตอรี่เนาะของประตูไสหล้วก็ของ,ของ,ของอนครหลวงเวียงจันท์น้ําท่วมผ่านก็ร้อยหกสิบหกน้ำท่วมเมียงจันทร์ที่ว่าเป็นปรากฏการณ์ ไปเลยเนาะอันนี้สร้างส, 3, สิงหาพันกร้อยเจ็ดสิบห้ามีการเอาวันไทรชนาของการปฏิวัตินั่นเองเนาะการเปลี่ยนแปลงการปกครองการาเปลี่ยนแปลงระบอบของทางทาง,ง,งลาวเฮานั่นเองเนาะผ่านมาก็ถือว่าหลายสิบปีกันแล้วเนาะอันนี้หู่ภาพเกี่ยวกับน้ำท่วมในนครหลวงมิจฉานพันกร้อยหกสิบหกทานการก่อสร้างของเพมันแต่สะประมาณน,น,นี้ นี่เราทุกท่านนี่ความหมายอขอ,ของประตูไซมันหมายถึงอย่างแล้วก็มีที่ไปที่มาเป็นเท่าใดงบป,ประมาณของการก่อสร้างเป็นเท่าใดเนาะประตูไซมันถูกสร้างขึ้นในคศ1957งเก้หาเจ็ดหนเานาะเพื่อเป็นอนุสรไฮเกอร์อากาศประกาศเอกราชข,ของสมบูร์ฮัวร์หอยไก่อากาศปกครองของการขึ้นเมืองอเมืองขึ้นของฝรั่งนั่นเองนะตัวข้อการสร้างต่างๆตึ๊ดๆเน,น,นาะอะไรเรียงมา อนุสาวรีย์วัดแทกได้เนาะเอ,อน,นี่เป็นข้อมูลที่สําคัญได้ที่หลายๆท่านอาจจะยังโบหูก็คือมีความกว้าง4เมตรและมีประตูเข้าด้านละ8เมตรสูง49เมตรประกอบมีเจดสั้นเนาะมีขั้นไดร้อย97คันมุม้งคาการก่อสร้าง63ล่างกีบในตอนนั้น